ก็ใครมันจะไปคิดเล่าว่าภายในปั๊มน้ำมันเนี่ยจะมีร้านขายเครื่องมือมาเปิดอยู่ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่างแบงค์หรือช่างไฟฟ้าสระบุรีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารับชมบรรยากาศและเดินเล่นภายใน DeWalt Experience Power Center นะครับ หรือศูนย์บริการและจำหน่ายทดลองใช้เครื่องมือซ่อมแซมอะไหล่ต่างๆ นานานะครับของ DeWalt ผมไปเดินมาแล้วครับ บอกได้คำเดียวว่าเป็นดินแดนสวรรค์ของผู้ชายที่ชื่นชอบเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเราๆนะครับ ค่อนข้างจะมีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านและสวน งานหลังคางานไม้ งาน mechanical งานไฟฟ้างานประปา เครื่องจักรกลหนัก เครื่องจักรกลเบา Hand Tool Power Tool ไร้สายและมีสายและที่สำคัญมี Truck Lab ด้วยนะครับ ให้เราได้ทดลองใช้จริง ๆ นะครับ ว่ามันเข้ามือมันลั่นเปี้ยหรือเปล่าเนี่ย แล้วที่สำคัญผมมีข่าวดีจะมาแจ้งด้วย วันที่ 30 วันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 ที่กำลังจะถึงเนี่ย มีงาน Grand Opening ศูนย์ DeWalt Experience Power Center นะครับ อย่างเป็นทางการ ภายในงานก็จะมีโปรโมชั่นมากมายนะครับ มีของ อ่ะนั่นแหละ มีของแจกกันอย่างมากมายล่ะ แล้วก็จะได้พบกับพี่อ้นบ้านทองกวาว พี่เพียรเฮดเฮาส์ช็อปนะครับ แล้วก็คนบ้าที่ตัดหญ้าจนดังนะครับ ก็เป็นพี่ยักษ์มอนเตอร์ดีซีนี่เองเป็นไง เป็นไง ระหว่างที่ฟังผมพูดเนี่ยได้ดูภาพกันไหม footage มัน run ไปน่ะ เห็นไหมแต่ละบูธแต่ละโซน แต่ละชิ้นแต่ละอันเป็นยังไงบ้าง มีของแปลกๆตาบ้างไหม ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆตาอยู่นะตอนที่ผมไปเดินเนี่ย ตรงเนี้ยก็เป็นบูธของงานไม้และงานหลังคา มีจิ๊กซอว์มีเลื่อยชัก มี multi-tool ตรงนี้ก็จะเป็นเลื่อยตัดองศา ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี่เป็นเลื่อยตัดองศาแท่นใหญ่ผมโคตรถูกใจเลยนี่อันนี้จะเป็นเลื่อยวงเดือนแท่นตัดต่างๆ นานาและไฮไลท์คือ shelf นี้นะครับ ตัวสินค้าใหม่ บางตัวยังไม่มีวางจำหน่ายครับ แต่มีให้เราได้ทดลองเลือกสรรเลือกจับเลือกขยี้เลือกบดมันนะครับ อย่างบล็อกนะเห็นไหมโคตรจ้าบผมบอกเลย ตรงนี้เป็นบูธของกระเป๋านะครับ เห็นไหม ของที่หายากๆ ตรงนี้มีแม้กระทั่งกระเป๋าแม็ก ตรงนี้เป็น โซนของแบตเตอรี่และแท่นชาร์จต่างๆนานาไฟฉาย แปลกๆก็มีเยอะแยะ ส่วนราคาเนี่ยผมไม่บอกหรอก อันนี้ก็จะมี T-Stack ฝาใสตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งออกมาให้ได้ทดลองเลือกใช้เลือกจับเลือกขยับเลือกขยำเลือกขยี้กันเลยนะครับ พูดไปจะหาว่าผมโกหก สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหรอกตรงนี้เนี่ย Truck Lab เห็นนะ มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้เราเลือกสรรขยี้อยู่ในภายในแลบนี้เลยนะ เออ เอาให้ถูกใจ เอาให้มันแม่นมือ เอาให้มันเข้าโบ๊ะบะเลย เออ นี่ตรงนี้ก็เป็นกล่องต่างๆ นานาของ ที่แบบว่าโอ้โหสวรรค์ของลูกผู้ชาย พูดไปก็หาว่าโม้อีกอ่ะ เออ เดี๋ยวก็แบบโอ้ช่างแบงค์มาป้ายยาอีก เออ คลิปนี้ก็เสียงพากย์ก็จะเป็นแปลกๆหน่อย ลองของใหม่ดู เออ เป็นไง ยังไงก็ฝากด้วยนะงาน Grand Opening DeWalt Experience Power Center วันที่ 30 มกราคม 2569 ที่จะมาถึงนี้นะครับ ไปแล้ว บาย